อ้าว
นี่จ้ะ
อืม
ไข่มดแดง
ถึงโลวันหนึ่งหนึ่ง
ของเฮา
เดี๋ยวอีกสองห้างใหญ่ๆอยู่ครับเดี๋ยวผมจะไปเอาใหม่มาเพิ่ม
บ่ถึง
ใหม่มาถึงครับ
ใหม่บ่ถึงจ้ะ
เบิ่งพี่น้องไข่แดง
ฮะ เอาพี่น้องเห็นห้างมดแดงห้างใหญ่หนึ่งจ้ะเอาเอิ้นในวินมาละจ้าลองแย่เบิ่งเนาะจ้ะน้อเอาเทห้างนี้ก่อนพี่น้อง มีบ่น้อลุ้นกันเบิ่งจ้ะ ยังบ่ทันเบิดได้จ้ะห้างใหญ่นี่ อุ
โอ้
้ ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
อ่านี่นะครับเอาลงมา นี่ครับ
ตัวนี้แย่ให้ห้างเพิ่นให้เพิ่นรุดจากห้างเนาะจ้ะตัวนี้
อ่าเท่นิดนึงมัน
รอบสองอ่ะ
อ่านี่ห้างที่สามครับโอ้ยไข่พี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันใน สายๆครับสายๆของ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ขึ้นเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วมื้อนี้ก็ คือจะเป็นวันตรุษจีนเนาะน้องหนึ่งแม่นบ่
น้องหนึ่งแต่ว่าวันอังคารพี่น้อง
น้องหนึ่งมันเป็นคนจีนว่าซั่นนะครับแต่ว่าก็ตามกระแสนะครับเนาะก็สวัสดีวันตรุษจีนนํครับ เอาละครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาหาหยังน้องหนึ่ง
วันนี้น้องนึงว่าสิพามาแย่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้องหากินน้ำไห้น้ำหน้าเฮานี่ล่ะจ้า
เพราะว่ามื้อนี้ก็ว่าสิไปสอนไปยังอยู่ครับอากาศค่อนข้างเย็นนะครับเนาะหลังจากฝนมา อากาศคือยามฝนนี่ครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปครับไปลุ้นเบิ่งกันครับ อ่ะครับเริ่มต้น ใส่น้องหนึ่งไปเบิ่งพุ่นละครับห้างหมดนะครับเนาะ แล้วครับห้างค่อนข้างใหญ่ครับ เบิ่งไกลๆครับอ่าครับ มีไข่บ่น้องหนึ่งโอ้โหโอ้
ได้ล่ะ น้องนึงบ่เห็นเลยมันบ่ถือค่ะ
ไข่ใหญ่อยู่ครับ จากการแนมเบิ่งนะครับเนาะ
เปิดหมวก
นะครับการแย่ครับ ในป่ายางหน่อยนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันอีกนะครับเนาะ เบิ่งมุมกว้างน้ำครับมื้อนี้ นั่นนะครับตรงนึงยังเคาะอยู่ครับ วันนี้ลมก็ค่อนข้างแห้งนะครับพี่น้องครับอาจจะมีเสียงลมรบกวนเนี่ยนะครับ ปวดข้อแล้วน้องหนึ่ง
แน่นอนเด้อเว้ยภายใน
นี่น้องหนึ่งวันนี้นอนแห้งไข่ใหญ่ครับ
ขอใบดีแฮะบ่ยอมลงเลย
ดูแล้วครับ อ่ะเป็นไงน้องหนึ่งห้างแรกแหกมัน
จังคือไม่มีอยู่พี่น้อง อ่าพี่น้องเพิ่นว่าบ่เป็นมันเนาะจ้าน้องนึงสิลองใส่แป้งเบิ่งมานี่
เอ้ยครับ มีไข่ใหญ่บ่น้องหนึ่งมัน
เบ้ยมันนี่คือคืออยู่จ้ะ
โอ้ ยครับ ห้างเดียวครับ
เริ่มใหญ่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
นี่ห้างแรกเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ฝีมือน้องหนึ่งครับต่อไปจังถาเบิ่งฝีมือผมครับ ไข่เต็งกะลาอยู่ครับ
เฮ้ย น้องนึงสิไปฟัดออกจ้ะบัดนี้
นี่นะครับเนาะมีโปรตีนจากธรรมชาติด้วยครับไข่มดแดงนี่ครับ ไขมันก็จากธรรมชาตินะครับเป็นไขมันหมูฝ่าเพิ่นว่า สื่อทางการแพทย์เพิ่นครับ โปรตีนสูงครับ
ให้เพิ่นไต่ลงมาเนี่ยนี่จ้ะ
อ่ะจังไปเบิ่งบัดน้องหนึ่งฟัดออกแล้วครับ ฟัดออกแนวนี้บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ก็ปล่อยให้แม่เพิ่น ไต่ลงมา
แบบนี้ก็สิบ่ตายนะครับนี่ครับเป็นบ่ไข่ใหญ่ อือขนาดพี่น้อง ยังแห้งเนาะไข่ ฝนตกมาสองงวดนั่นน้องหนึ่งหลังจากที่แย่มีแต่ไข่ฝาตอนนั้นครับ
จ้า เริ่มแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มมีไข่ใหญ่แล้วจ้ะ
ฟัดออกแนวนี้จังสิใส่กระติกเนาะครับ ให้มันแล้วทีเดียวเลยครับ ไปจะไปเบิ่งแย่กันต่อไปครับ หลังจากฟัดแล้วครับ ใส่ละ
ปัดแป้งออกจ้ะ
นี่ครับเบิ่งไกลๆครับ ความอลังการอ่ะเอาไปใส่กระติกบาทนึง นะครับ ได้ถึงขีดบ่หนึ่งหนึ่งนี่
น้องว่าขีดหนึ่งเนี่ยพี่น้อง
ขีดก็กลัวบ่รวมแป้งคันแม่นรวมแป้งก็สิขีดเกือบขีดเคิงอยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไปครับไปเบิ่งกันอีกเดี๋ยวผมสิแย่ครับบัด เหลือหลายหั่งอยู่ครับพี่น้องอยู่ถึงพุ่นละครับ แต่ว่าเทคนิคสิบ่เอาเบิดซุหั่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ก็สิจงไว้อีกครับเพราะว่าเพื่อให้เขาไปร่วมกัน ต้นเดียวกันก็เป็นฝูงเดียวครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนละต้นนี่มันสิกัดกันนะครับคนละฝูงมดแดงนี่ก็แย่งแบ่งฝูงคือกันครับอ่ะไปเบิ่งผมแย่เบิ่งครับ
หาให้วินแย่ห้างนิดหน่อยเบิ่งจ้ะ สิมีบ่ ลมก็แห้งแห้งได้พี่น้องมึงเนี่ย บนใบใหม่จ้ะ ใบใหม่ปลิวดีขนาดลมแห้งลมเย็นดีค่ะเย็นสบาย
ไปเลยครับ
ฮะถ้าเบิ่งเนาะจ้ะถ้าเบิ่งตอนเอาลงมาเนาะจ้ะให้วินแย่อีกก่อนจ้า เอาให้วินเอาลงเบิ่งจ้ะหั่ง แย่ของไอ้วินเนาะจ้ะ
ห่างน้อยๆครับ
หั่งน้อยๆจ้ะ อุ้ยไข่ใหญ่อยู่ตัวละจ้าคน อุ้ยไข่ใหญ่อยู่จ้ะ
ใหญ่ก็มีฝาก็มีแต่ละลายก็ ลายแต่ใหญ่อยู่ครับ
หลาย แม่น
นี่ครับ
ฮะน้องหนึ่งสิฟัดเนาะจ้ะบัดนี้เนาะ
ให้น้องหนึ่งฟัดเหมือนเดิมห้างที่สอง คนหน้าตาบดีก็หากินมานอยู่นะครับบาวินวินก็ได้ <laughs> ไข่ใหญ่แล้วครับพี่น้องมีอยู่ทินพี่น้องก็จัดได้เลยครับช่วงนี้เห็นฝนตกพานี่ครับ นี่แหละครับวิถีธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเฮาก็เบิ่งสภาพแวดล้อมนำครับทุกปี สิ่งที่ได้มันเคยมีเคยอันนี้มันก็ออกตามฤดูมันนะน้องหนึ่ง
จ้า
สำหรับเห็ดในกระทาอีกประมาณปลายเดือนเมษายนนะน้องหนึ่ง
จ้าน้องนุ่งสิไปจอบอยู่ดอกอันฝนตกสองสามมื้อละ <laughs> บ่ท่าฝนลอย
อ่ะจังไปเบิ่งอีกครับคุยกันพอสมควรแล้วล่ะ แล้วล่ะบ่ มาเอามาใส่ตีกบานนี้ ฟัดแล้วแล้วก็มาใส่ตีกครับอ่านี่ห้างสองนี่ห้างแรกอยู่ในนี้ครับ นี่นะครับ ไข่ใหญ่กลาย ไข่ฝาก็มีแน่ครับ เจมแจมกันไปนะครับเนาะ อ่าไปเบิ่งกันอีกครับ
อ้าวจ้าเหลืออีกหลายห้างอยู่เนาะจ้าเอาอีกนี่จักห้างก็สิได้ไปเลาะทางใหม่ล่ะจ้า ตัวใดยั่งก็ปล่อยเพิ่นไข่ไปอีกเนาะจ้าเนาะ ให้วินลองแย่เบิ่งอีกจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยแย่เฮาเอา ถ้าไปเบิ่งตอนเอาลงมาเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ วิธีเพิ่นไอ้วินแย่จ้ะ ก็เพิ่นจะเอาหัวซุปใส่หั่งเลยจ้ะก็ตีตีลงเลยจ้ะ ไข่จังสิบ่โลนเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ
จอกวนก่อนเนาะ
จ้า
จอกวนก่อนให้ยังเอาหัวซุบใส่
นี่แหละจ้ะเอาถ้าไปเบิ่งตอนเอาลงมาจ้า
นะครับได้เบ็ดหังมาเนี่ยนี่เลยครับ แต่วิธีการขอบนะครับเนาะ มาเบิ่งไข่ที่มีบ่ ติดอยู่น้ำหั่งแห้งเลยเนาะไข่เนาะ
แม่น
ไข่ใหญ่ครับ นี่เห็นว่าครับติดอยู่ในมือนี่อยู่เอาเนี่ย
นึงรูปแป้งพี่น้องเขาฉันก็บายบ่ได้คักปานนี้ดอกจ้ะ
แต่ละห้างเป็นยังไงครับมาเบิ่งห้างนี้กัน
ห้างนี้ก็ห้างน้อยๆเนาะ ที่มีบ่
อืมครับ อ่า
ผมห้างหน่อยอยู่จ้ะ
ห้างนี้ก้อยหนึ่ง ประมาณยี่สิบบาทเนาะซ้ำนี่เนาะ หรือหลายกว่าอยู่ว่าเข้าใจไปตอง
น้องหนึงก็บ่เคยขายไข่มดแดงพี่น้อง
นี่ครับ อู้พี่น้องห้างเดียวครับนี่ ก็เป็นอู้ก็ได้เป็นอู้เลยเนาะนี่เนาะ
แม่น
ก้อยก็ก้อยไงเลยครับนี่ อ่ะยังไปเบิ่งกัน เทื่อหนึ่งเทใส่อยู่ครับบานเพื่อเป็นการเสียเวลาอ่านี่ห้างที่สามครับอู้ไข่พี่น้อง
ใส่กระติกอีกจ้ะ
ไม่อยากจะเว้าเลย อืม อ่าหลายเติบแล้วครับ สองสามขีดแล้วครับรวมกันสามห้างนะครับนี่
จ้ะ
นี่ครับซุ่มห้างใบแห้งๆนี่เนาะครับเนาะ เป็นตะไคร่ใหญ่ไข่ลายเลยครับเป็นบ่ครับใบแห้งๆนะ แต่ว่าสิจงไว้เนาะครับเพราะว่าเอาอยู่นี่สามห้างขัดๆแล้วไปเบิ่งหม่องใหม่กันครับ จงไว้ให้ เขา เฮ็ดห้างใหม่ร่วมกันใหม่จังมาเอาอีกเนาะครับคือการตอนนี่แหละครับตอนไข่มดแดงเนาะครับเนาะ น้องหนึ่งเก็บของเฮาบัด พูดละครับจะไปทางพุ่นละบัด พุ่นละครับ ทางเที่ยงหน่อยๆพุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นนะครับพุ่น เพราะว่าทุกปีเคยไปเอาอยู่ผลมีแต่ไข่ใหญ่กันไปครับไปลุ้นกันเบิ่งครับนะครับ เบิ่งสภาพทุ่งไร่ทุ่งนาไปนำนะครับสิข้ามห้องนี่ละไปครับ หาไปนำริมห้องนี่นะครับเนาะพุ่นละ เพราะว่าน้ำฟังห้อง ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไข่มันใหญ่ครับ อ่ะไปลุ้นกันเบิ่งกันครับ ครับมาฮอดแล้วครับ วิธีการหากะ สอดสายสายตาหานำ จังสิละครับนี่ เห็นไว้อยู่พุ่นห้างหนึ่งไปเบิ่งกันครับสิเหลือบ่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนั่นแหละครับ ยังอยู่ครับแต่ว่าจะมีไข่บ่ไปลุ้นกันเบิ่งครับ เป็นตะมีอยู่ครับแต่ว่าจะเป็นไข่ฝาหรือไข่ใหญ่ นะให้น้องหนึงมากกันเดี๋ยวผมสิแย่เนาะครับเนาะ
หาให้วินแย่เบิ่งจ้ะ ว่าสิมีไข่หน่อยหรือไข่ใหญ่เฮ้อคือคูแท้น้อยวินเอ้ย คูไข่หรือคูหยังน้อพี่น้องเอ้ย
หัวพอดี
เขาหวดพอดีไอ้วินวะ ฮะ มีอยู่สามห้างจ้ะมองนี้เดี๋ยวแย่ห้างแรกลงมาเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะ จังไปติดตามกันเบิ่งจ้ะแม่เพิ่นคูโขบๆลงมา
ครับห้างนี้ผมเอาลงมามีแต่ไข่ฝาครับเลยเอาห้างเดียว ไข่ฝาก็ไปสมกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
มันดีกันมันจะเป็นนางนะครับ
มาจับใหม่ให้แน่พี่
จะเป็นมือเปงเลย เทลงมือหนึ่ง นี่ครับ ได้แต่ไข่ฝา ไข่ฝาล้วนๆเลยแหละครับห้างนี้ อ่ะจะไปเบิ่งกันอีกนะมาใส่ติ๊กครับ ครับฟาดออกแล้วครับ ไข่ปลาก็ไล่กัน ยกคือเก่าหนึ่งหนึ่งเนาะ
จ้า
ไข่ปลาโปกไข่ใหญ่ละบาน เอาไข่ใหญ่กันไหมครับเพื่อหมาน ครับนี่ครับสองห้างครับ อีกต้นลมใส่นั่นหนึ่งหนึ่ง
จ้าเรื่องสิไข่หน่อยไข่ใหญ่พี่น้อง
ผลห้างหนึ่งครับ ผมย่างกายกันนี้ครับบักลมใส่นะครับเนาะ หลายทินพี่น้องอาจจะมีอยู่นี่ครับเอาไปกินเมียงบ่ มันหนึ่ง <laughs> นี่น้ำปลานี่บางก็กินดีกันนี่ครับมากันนี่ครับ คนก็ไปกินเมียงตำเมียงตะไคร่นะครับพาไปลุ้นกันเบิ่งสองห้างนี่ครับ
หาให้วินแย่มึงอีกจ้ะ ว่าสิมีบ่ ไข่ฝาอีกบ่น่ะ
มีแต่ไข่ฝาครับ ถอยหน่อยหนึ่งหนึ่ง
ถอยซะจ้ะ โอ้ยโอ้ย แต่ไข่ฝาไปหาเบิ่งไข่ใหญ่พี่น้องตอนนี้มีแต่ไข่ฝาจ้ะ
เอาไว้ เอาไว้เขาประกอบพังใหม่ซะ
จ้ะ ไปไปเบิ่งห้างใหม่เนาะ พี่น้องลองให้วินแย่เบิ่งห้างใหญ่ๆนี่จ้ะจักสิเป็นไข่ฝาหรือไข่ ตึงนะจ้ะ เห็นแล้วจ้ะ ลองแย่เบิ่งจ้ะ หาเดี๋ยวจังเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ หาพี่น้องเอาลงมา มีแต่ไข่ฝาจ้ะแต่ว่าก็มีอยู่เนาะจ้ะไข่แต่ว่า มีแต่ไข่ฝาไปหาห้างไข่ใหญ่จ้ะ ลองมาน้ำหอยน้ำหองเบิ่งจ้ะ ลองแย่เบิ่งห้างแรกเนาะจ้ะสิมีบ่ ใส่ไหลวินห้างห่างตัวนั้น <laughs> บ่มีพี่น้อง หาห้างใหม่จ้ะ เอาพี่น้องเห็นห้างมดแดงห้างใหญ่หนึ่งจ้ะ แต่ว่าจักสิฝาจักสิตรงเนาะจ้ะเนาะจังไปเบิ่งกันอีกเนาะจ้ะมีอยู่นี่สามห้างจ้ะ เดี๋ยวให้วินมาแย่จ้ะเดี๋ยวเอิ้นให้วินก่อนเนาะจ้ะ เอาเอิ้นให้วินมาละจ้าลองแย่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิมีไข่ใหญ่ไข่น้อยหรือว่าบ่มีไข่ หาถ้าติดตามกันเบิ่งตอนเอาลงมาเนาะจ้ะเนาะ ผู้ไข่ใหญ่อยู่ได้พี่น้องน้องนึงแนมเบิ่งคิดว่า อ่าจะไปเบิ่งกันอีกจ้าติดตามตอนเอาลงมาพุ่นละจ้าเพราะว่าห้างใหญ่เติบเนาะจ้ะสิได้แย่อยู่โดนเติบจ้ะ อ่า เอาเทห้างนี้ก่อนพี่น้อง มีบ่น้อลุ้นกันเบิ่งจ้ะ ยังบ่ทันเบิดได้จ้ะห้างใหญ่นี่ นี่ มีอยู่จ้ะมีอยู่ไข่ใหญ่ก็มีอยู่
ถูกเนาะ
อุ
โอ้้
ยไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ แย่บ่ทันแตกจ้ะเดี๋ยวจะแย่อีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ
อ่านี่นะครับเอาลงมา เป็นยังไงหนึ่งหนึ่งไข่
โอ้ยสุดยอดจ้ะสุดยอด
นี่ครับซุ่มหนึ่ง
พูด
นี่รอบแรกครับจะว่าห้างเดียวกันนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
ตัวนี้แย่ให้ห้างเพิ่นให้เพิ่นรุดจากห้างเนาะจ้ะตัวนี้
อ่าเท่หนึ่งหนึ่งมัน
รอบสองอ่ะ
เหลืออีกสองห้างใหญ่ๆอยู่ครับเดี๋ยวผมจะไปเอาใหม่มาเพิ่ม
บ่ถึง
ใหม่มาถึงครับ
ไม่บ่ถึงจ้ะ
คุณพี่น้องไข่แดง
ฮะ นี่จ้ะวน ไข่ใหญ่ๆเลยจ้า
เดี๋ยวผมจะย่างขามไปพุ่นแล้วครับ ไม้ไผ่อันยาวๆผมถิ่มอยู่พุ่นว่างั้นครับ แล้วอยู่ฟังห้องฟังหวยคือเก่านะครับเนาะ
ให้พินไปเอาจะทำโทษ
พวกน้ำครับน้ำยังยังหลายอยู่ครับนาน้องนิ่งเล่นแป้ง แป้งเต็มนาเลยครับ
นี่จ้ะ ห่างเอาหันเนาะจ้ะ
นี่ ไข่ใหญ่สะใจไปเลย กวดลมใส่ กระติกเฮาคือเก่า
เอาอีกจ้ายังอยู่สองห้างใหญ่ๆอ้าวเปลี่ยนไม้สาวไม้จ้าแย่ห้างสูงๆเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
อ่ะ
เบิ่งนี่ ให้วินเปลี่ยนไม้สาวไม้จ้ะ สูงเติบอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ ผลเธอสิมาหอดผู้แย่ <laughs> จังว่าได้เปลี่ยนไม้สาวเนาะจ้ะ สูงเติบจ้ะเอาจังไปติดตามกันเบิ่งจ้ะ โอ้ยห้างเทิงห้างจ้าห้างเทิงห้างมาเอาห้างสองพี่จ้าห้างสามพี่จ้า ห้างไต่เนาะจ้ะเนาะ
ห่างกลาง อู้ห่างเฮียถิ่มร้ายครับ
เกาะใหม่จ้ะ
เช้ายาวเกินไปสูงเนาะ
มีมันสูงนั่นล่ะจ้ะ
นี่ห่างที่สองครับ
มีแต่ไข่ใหญ่อยู่จ้ะ
ก็ได้หลายเติบอยู่
กด เอาไปเบิ่งกันอีกจ้า
ห่างที่สองบนหนึ่งหนึ่งนี่บางหันเนาะ
เมียนห้าง
ห่างหนึ่งห่างครับเมีย
ห้าง ห้างเห็ดเฮีย
จะมีห้อยเพิ่นมาแย่ก่อนละเนาะ
จ้ะ
ส่วนว่าเอาอันนี้ไว้ซะก่อน
อ่าได้พอก่อยแล้วเนาะบาทนี้เนาะ
ว่าจะก่อยแล้วครับนี่
แกงนะมวยวิน
ทั้งก่อยทั้งแกงครับ
จ้ะ สวยๆเลยอ่า
นี่นะครับเนาะ อ่ะเทลงกระติกแล้วก็
เอาถ้าจะเอาไปก่อยนี่ขาดบ่ได้ได้พี่น้องนี่
ยังนั่นหนึ่งนี่
ผักกระโดนน้ำจ้า
อ๋ออ่อนๆเลยเนาะ
จ้า พอดีมันมันเลยจ้ะ
พี่น้องนึงมาพี่
นี่แหละจ้า
กินกับก่อย
พัน
ก่อยยังกระเสียเพื่อกันครับ
ก่อยไข่มดแดงก่อยปลาพี่น้องได้มาสู่ก่อย
นี่นี่เก็บไห้
อู้แต่แสบแต่อ่อนเลยตัวอยู่
ผักกระโดนน้ำ
จ้า ปลาจ้าบานี้
ไปไปครับไปสรุปมดแดงกันครับบัน เอาอีกวันหนึ่ง เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ อ้าว
นี่จ้า
โอ้
ไข่มดแดง
ถึงโลวันหนึ่ง
ของเฮา บ่ถึงดอกพี่น้องไข่มดแดงโลหนึ่งนี่หลายแห่งเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะไข่มดแดงของเฮาเนาะจ้ะมันนี่ก็มีเทิง เทิงไข่ฝาเทิงไข่ใหญ่เนาะจ้ะ ปวด
ก่อนหนึ่งหนึ่งไข่มันจะแตก นี่แหละนะครับเนาะ
พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า
หลายแต่ไข่ใหญ่ไข่เริ่มเต่งแล้วเนาะครับ
จ้าฝนห้ำสองเทื่อละพี่น้อง
ลุงพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ไก่มองไก่นี่ก็ย่อเบิ่งครับ นี่เป็นอาหารชั้นดีเลยครับโปรตีนจากธรรมชาตินะครับโปรตีนย่อยง่ายครับ
อาหารชั้นสูงจ้ะ
โปรตีนย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นครับ
นี่ละจ้ะ กับใบผักกระโดนน้ำเนาะจ้ะเนาะ เอาเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง มักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะอย่าลืม กดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะว่ามื้ออื่นน้องหนึ่งกับไอวินวินสิพาไปหาหยังเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปมื้อนี้หาไข่มดแดงจ้ะพี่น้องก็ได้เพียงเท่านี้ละจ้ะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
นะครับเนาะสำหรับคลิป ในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นมือมานของไผหลายคนให้โชคดีทุกท่านโชคมานทุกคนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกผู้ทุกท่านครับ อ่าน้องหนึ่งครับเตรียมตัวกลับบ้านนี้ กินก้อย ไข่มดแดงน้ำกันครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปดอกครับ นะครับสภาพทุ่งนานะครับเนาะ หากินน้ำห้วยน้ำหนองน้ำมันนี่แหละครับซ้ำเฮ็ดออกครับ ก็จะติดตามกันเบิ่งอีกสองสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนละเฮ็ดจึงสิออกครับ